นะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธมนวานสู่นาถค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องหยกค่ะป.1.5 ค่ะ
อยู่ชั้นป.1.5 มาถึงหนูน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชายอัธวุฒิศรีประกอบชื่อเล่นชื่อน้องคิวครับ
น้องคิว น้องคิวและ น้องหยก ชอบเล่นกีฬาอะไรบ้างคะกีฬาที่หนูชอบ
ฟุตบอลครับ
ชอบเล่นฟุตบอลเวลาหนูเล่นฟุตบอลหนูไปเล่นที่ไหนเอ่ย เล่นที่โรงเรียนหนูเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกันเยอะๆเล่นกับเพื่อนมากมายน้องหยกชอบอะไรเอ่ยกีฬา
วิ่งค่ะ
ชอบวิ่งเวลาเป็นนักวิ่งเข้าที่ต้องทำไงคะ เข้าที่
สตาร์ทนะเริ่มต้นจะวิ่ง
เวลาสตาร์ททำไงเอ่ย
เขาทำท่าไงลูกเขาทำท่าไง
เข้าที่เตรียมตัวระวังปั้งโอ้โห มีภาพ slow motion ให้เห็นค่ะขอบคุณค่ะเอาละน้อง
ครับนี่คือหน้าตานะหนูน้อยที่มีโอกาสจะได้รับราง